คนในครอบครัวของเขามองคุณอย่างไร คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค Energy ของตัวคุณดีกว่านะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ไหนขอดู Energy ของตัวคุณหน่อยนะคะ เป็นคนที่ดุ ตรง <laughs> เอาจริงนะคะ ขวานผ่าซากอย่างนั้นเลยนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนสักเท่าไหร่ มองเห็นถึงอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ ที่เห็นเด่นๆเลยเนาะ เป็นธาตุลมซะส่วนใหญ่นะคะ เมถุนตุลกุมนะ ที่ energy ชัดมากๆนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ เป็นผู้นำครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ มองเห็นถึงลัคนาราศีมีนนะคะ พฤษภ พฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ เป็น energy ของชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะเป็นคนที่ปากร้าย เป็นคนที่ดุ เป็นคนที่นิ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่เอาใจใส่คนรอบข้างนะ โดยเฉพาะคนที่คุณรักอ่ะ คุณจะ take care คุณจะเอาอกเอาใจ คือไม่ได้ถึงขั้นแบบปากหวานแบบเอาอกเอาใจขนาดนั้นไม่ใช่นะ คุณไม่ได้เป็นสายปากหวาน คุณเป็นสาย soft แต่ว่านิ่ง จนในบางครั้งคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณดุ จะเป็น feel นี้นะคะ Energy ตรงไหมเอ่ย ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ อ่ะ มาเข้า topic กันดีกว่านะ ว่าคนในครอบครัวของเขาในตอนนี้เนี่ยเขามองคุณอย่างไร มองเห็นถึงคนที่มีความนิ่งนะคะ คนในครอบครัวเขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ดุ <laughs> เป็นคนที่ดูดุมาก เป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะ เป็นคนที่ใจร้อน แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนเป็นคนเก่งอะ เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ คุณจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่เหมือนเด็ดขาดอะ เวลาได้พูดอะไร เวลาได้บอกอะไรใครสักคนหนึ่ง มันก็จะเป็นคำสั่ง <laughs> ไปเลย มันไม่ได้เป็นคำพูดที่บอกกล่าวเฉยๆ แต่มันคือคำสั่งนะคะ ค่อนข้างที่จะเจ้ากี้เจ้าการนิดนึงนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวของเขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เหมือน หนุบหนับนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดูกินเก่ง <laughs> อันนี้จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ มองเห็นถึงเขาเองอ่ะ คนในครอบครัวของเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบก็คือคิดแบบไหนก็พูดออกมาแบบนั้น ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยม หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นลับลมคมใน ไม่ได้มีอะไรที่จะไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ คือคนในครอบครัวของเขามองว่าถ้าคุณคิดแบบไหนคุณก็จะพูดแบบนั้น คือคุณไม่ได้เสแสร้งอ่ะ คุณไม่ได้แกล้งทำหรือว่าไม่ได้ แสดงออกเพื่อที่จะเอาอกเอาใจใคร คุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าค่อนข้างที่จะมีความตรง แล้วก็มีความชัดเจน แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ